ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก กรกฎาคม โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ก็แนวทางชูน ชูน ชูนล่าง อดีตผ่านท่านผู้ชม อดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ แนวทางใหม่นี้ไม่ชูนไม่ชูน ต่อไปครับผมใบนี้ เจ๊ฝน คนโคราช แนวทางดับหลักหน่วยบน แบบสองตัว เบ่งปันดับสี่ ดับสี่ดับห้า ดับสองตัวก็เหลือแปดตัวให้พิจารณา ต่อไป ใบนี้ โพลย เบ่งปันชุดเดียวหกตัวเป็กสามหกสามห้าเก้า เป็กสามหกสามห้าเก้า และก็ชุดสามห้าเก้า การห้าหกสามหก ตัวเดียวเก้า ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปกระผมใบนี้ รัก เกตเกี้ยวสิริ ก็แบ่งปันแนวทางสองตัวล่าง เบ่งปานสองศูนย์สองสองห้าสอง สองห้าห้าห้าเก้าสอง ห้า ศูนย์เก้าศูนย์เก้าห้า ก็เบ่งปานแนวทางเด่นสองตัวล่าง ราเกตเกี้ยวสิริ ต่อไปครับผม ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับแต้ม ดับแต้มร้อยสิบหน่วยใบที่หนึ่ง เบ่งปันดับแปด เบ่งปันดับแปดตัวเดียว อดีตก็ผ่านมา อดีตก็สรุปแล้วผ่านเดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน ดับแปดดับแปดตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่างสี่ตัว ชาวโรด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับหลักร้อย หลักหน่วย ก็แบ่งปัน ดับสอง ดับสอง ดับร้อยหน่วย อดีตก็มีหลุดบ้างนะมีผ่านบ้าง ลูจิเลตนากา เจ้าของแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอ กำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็รุ่งธรรมในฐานครบบุญ ในฐานที่แล้วผ่านครบนะสอง สี่หกนะสองสี่หกผ่านครบ ในท่านใหม่นี้ครับผมห้าเก้าสาม ห้าเก้าสาม ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสามตัว สามตัว คูณหกประตูหรือว่าตรอง ต่อไปครับผม ใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ปอปอ ก็แบ่งปัน ร้อยสิบหน่วย แบบห้าตัว สองห้าหกแปดเก้า สองห้าหกแปดเก้านะ แบ่งปัน ห้าตัวให้พิจารณา ปอปอเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้จุ๋มจากให้ ก็แบ่งปันเด่น เจ็ดกับสี่ สี่แปด ศูนย์หกหนึ่งสามเก้าหนึ่งห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ด เจ็ดสี่แปด สี่ศูนย์หกศูนย์เก้าสี่เก้าสี่หนึ่ง จุ๋มจากให้ ต่อไปครับผมใบนี้คนล่าฝัน เบ่งปัน เบ่งปันเก้าเก้า คู่เดียวศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้า ห้าแปดเก้า สี่แปดสอง หนึ่งห้าสอง แปดเก้าห้าสาม เจ็ดสองเก้าสอง คนละฝันเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้สามตัวตรง สามตัวตรองนะท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน สองห้าหก สองหกห้า สองเจ็ดสี่ สามหนึ่งห้า สามสองสี่เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ แปดห้าหก เก้าเจ็ดห้า สามตัวบนตรอง ต่อไปครับผมใบนี้ บนดินแผ่นฟ้า เบ่งปันชุดเต็มล่าง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองสามสองเจ็ดสองแปดสองเก้า สามเจ็ดสามแปดสามเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้า และก็แปดเก้านะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปัน อดีตที่แล้ว ก็แบ่งปันสี่ แบ่งปันสี่ตัวเดียว สรุปแล้วผ่านนะสรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปันหกตัวเดียว แบ่งปันหกตัวเดียวนะโขนพี่พร ก็ขอบคุณมากจริงๆข้อมูล หลัก หลักร้อยสิบหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ Pple แบ่งปันส่วนตัวชุดบนสี่เก้าศูนย์ สี่เก้าสอง เก้าศูนย์สอง ส่วนคู่ล่าง สองเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ด แบ่งปันหกชุด ต่อไปครับผมใบนี้ Pple สองตัวล่าง สองศูนย์สองหนึ่งสองสี่สองหก สองแปดสามศูนย์สามหนึ่งสามสอง สามสี่สามหกสามแปดสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่หกสี่แปด ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามก็ไล่ไปนะท่านผู้ชม ก็ไล่ไป ไล่ไปเคปหน้าจอได้นะ ต่อไปครับผมใบนี้ดับหลักร้อย ดับหลักร้อย ก็แบ่งปัน ดับเจ็ด ดับเจ็ดตัวเดียวเนาะ ดับตัวเดียวเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียวนะ Pple Pple เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้สิบหน่วยแบบสองตัว เก้าหนึ่งนะเก้าหนึ่ง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าหนึ่ง ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปกระผมใบนี้ เจ๊ฝนคนโคราชแนวทางดับสิบบน เบ่งปันดับสอง แล้วก็ดับหกนะดับสองดับหก ดับสองตัวดับสองตัวแนวทางดับสิบบน เจ๊ฝนคนโคราช ใบนี้ครับหนุ่ม เบ่งปันตัวเดียวหนึ่งคู่หนึ่งเจ็ด นะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดแปด แล้วก็ชุด เจ็ดหนึ่งแปดด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ วันนี้ก็แบ่งปันแนวทางปอปอ จากฝั่ง ซ้ายไปขวา จากฝั่งซ้ายไปขวา เจ็ดแปดสองเก้า เจ็ดแปดสองเก้าเด่นร้อยสิบหน่วย ปอปอเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้คนสุรา คนสุรา เบ่งปันทานชุดสามตัว ท่านผู้ชมสูตรชุดสามตัวคูณหกประตู อดีตผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม เบ่งปันหกสี่สอง หกสี่สาม หกสองสอง หกสองสามนะท่านผู้ชม เคปหน้าจอได้นะเคปหน้าจอได้เนาะ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ สูตรสามตัวสูตรสามตัวคูณหกประตู คนสุราษฎร์นะคนสุราษฎร์ ต่อไปครับผมใบนี้สิบหน่วย สิบหน่วย สนบสิบหน่วยบุญ แบ่งปันทานหลักสิบห้าหนึ่งสองเก้าศูนย์หก ห้าหนึ่งสอง เก้าศูนย์หก และก็หลักหน่วยเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้า เก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้า สิบหน่วยนะ จับคู่เอาเอง จับคู่เอาเองนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะเคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชม เคปหน้าจอได้สิบหน่วยสิบหน่วย ใบนี้ครับเด่นล่างผีโป้ หนึ่งสามห้าเจ็ด หนึ่งสามห้าเจ็ด สี่ตัวนะเบ่งปันสี่ตัวนะ ต่อไปครับผม ใบนี้เอ้ยสองตัวบนชุดเต็ม ก็แบ่งปัน อดีตผ่าน ท่านผู้ชมนะ ในท่านใหม่นี้ครับผม แบ่งปันเที่ยวที่หนึ่งสามสี่ห้าหก เที่ยวที่สองแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะจับคู่เอาเองนะ จับคู่เอาเอง แปดสี่แปด สี่แปดสี่เก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง หกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันชุดเดียวสามเก้าแปด สามเก้าแปดนะคู่สามเก้าเก้าแปดสามแปด สามเก้าเก้าแปดสามแปดนะชุดเดียวท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม